วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเศษอาหารภายในบ้าน ให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีกันครับ ก็พวกเศษอาหารภายในบ้านเราเนี่ยกินทุกวันเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันก็เน่าทุกวันถ้าเราจะเอามาใช้ประโยชน์เขาได้เนี่ยก็มีแต่วิธีการทำเป็นปุ๋ยลองคิดวิธีใหม่ดูว่าถ้ามันทำให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงมันยังไม่ทันจะเน่าหรือว่ามันเน่าอยู่เราไปทำให้มันหายเน่าอะไรเงี้ยครับ เอาเรามาใช้เป็นปุ๋ยได้มันน่าจะดีกว่า ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าจะไปถึงมีรายได้มีอะไรแค่อยากจะกำจัดมันออกไปจากบ้านโดยหาประโยชน์จากมันก็เริ่มจากทำถังปั่นเล็กๆก่อนเราใช้ถังที่เป็นถังพลาสติกเอามารีไซเคิลแล้วก็เอามาใส่เครื่องไม้เครื่องมือใส่ลงไปก็มีเศษอาหารทุกอย่างที่อยู่ในบ้านใช้ได้หมดข้าวเปลือกกุ้งกระดูกชิ้นเล็กๆเศษแกงเศษอะไรได้หมดทุกอย่างเอามาใส่ลงไปในเครื่องได้เลยมีตัวลดความชื้นมี จุลินทรีย์เข้าไป3อย่างนี้ก็คือสามารถสร้างกระบวนการในการย่อยสลายได้แหละในถังเนี่ยก็จะมีพวกใบพัดเพื่อตีกวนในนี้นะครับขึ้นมาซึ่งเราก็ใช้ใบพัดที่เป็นสเตนเลสก็จะหมุนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจะเห็นพวกเศษผักเศษอะไรหมุนอยู่แบบนี้อีกวันหนึ่งก็คือหมดละจะเน่ามาขนาดไหนเพราะใส่สักแป๊บเดียวกลิ่นก็จะหมดละการหมุนเนี่ย เราไม่ได้ถังไม่ได้หมุน แต่มี ใบพัดอยู่ข้างใน ให้เป็นการกลับเหมือนกับ ปุ๋ยหมักที่เขากลับกองกันเขาต้องมานั่งคอยพลิกกลับ3 วันที4 วันทีก็แล้วแต่อันนี้จะมากลับกองแต่อันนี้เรากลับเขาทุก ตลอดทั้งวันกระบวนการในการย่อยสลายเขาจะ ferment ได้เร็วขึ้นเพราะว่าเขาได้รับออกซิเจนต่างๆตลอดเวลาถ้าทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะคือไม่ได้หยุดพักเครื่องเลยก็ค่าพลังงานอยู่ที่ประมาณ4 บาทต่อวันตามหลักเกณฑ์แล้วนะค่า N จะอยู่ที่ 0.5 แต่ของเราเนี่ยได้ N เนี่ยอยู่ที่ 1 P นะครับ ของมาตรฐานอยู่ที่ 0.5 ของเราได้ 0.8 K นะครับ 0.5 เหมือนกันตามมาตรฐาน แต่ของเราได้ 0.9 เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นการตัวบ่งชี้ว่า NPK เนี่ยเราได้ค่ามาตรฐานตามนี้เป๊ะเลย ถ้าเราทำกระบะปลูกผัก1 ตารางเมตรเนี่ยนะครับเราต้องใช้ปุ๋ยเนี่ยประมาณ 10 กิโลกรัมอย่างน้อยๆเนี่ยเราเจอคอร์สแหละในการที่จะปลูกผักกระบะหนึ่งเนี่ย 300-400 บาทแต่ถ้าเรามาใช้ตัวนี้ที่เราทำขึ้นมาเองปุ๊บ คอสตัวนั้นหายไปทันที เราจะเหลือแค่ค่าไฟตัวลดความชื้น แล้วก็ในส่วนของจุลินทรีย์แค่นั้นเอง ต้นทุนต่อกิโลกรัมมันเหลือแค่ประมาณบาทหนึ่ง 30 บาท เหลือบาทเดียว เราสามารถปลูกถึง 3 ครั้ง ถ้าเรามีอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้าไปก็คือไส้เดือน เราจะเห็นเลยว่าพลังงานที่เราใช้นิดเดียว ค่าไฟไม่ได้เยอะมากมาย ผักที่เราขายตัวนี้เราก็เป็นผักออร์แกนิก จะถูกกว่าตามเชลฟ์ในห้างค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถือว่าเราทำเองเราลดต้นทุนพวกนี้ได้อยู่แล้ว ในภาพรวมเราสามารถที่จะกำจัดขยะภายในบ้านตัวเองได้ แยกขยะภายในบ้านตัวเองได้เลยเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น จากเดิมเราจะต้องเสียค่ากำจัดขยะ ทีนี้เราก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของการเป็นปุ๋ย เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยลดรายจ่ายได้กำจัดขยะครั้งหนึ่งเทศบาลต่างๆ จะต้องใช้เงินทั้งค่ารถค่าน้ำมันค่าคนงานค่าอะไรต่างๆ ไปกำจัดขยะ แต่นี้เรากำจัดขยะที่บ้าน เพราะฉะนั้นส่วนสูญเสียตัวนี้ของรัฐบาลไม่ต้องเสีย ช่วยเหลือตัวเองให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากขยะที่เราจะต้องทิ้งแค่คิดกลับกันนิดเดียว
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด